จะขอพูดถึง Horror-Hurricane ที่เป็น Alliance War นะครับ ก็จะประมาณว่าต้องเข้าไป สู้แต่ละ phase นะของบอสนะครับ เหล่านี้เพื่อลดพลังบอสนะครับ ในแต่ละ phase ก็ประมาณ 3 วันจะได้ตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ Sanity Compass นะครับ 3 วันในการลุย ซึ่งในการตีขั้นแรกเนี่ย มันจะมี 2 แบบก็คือ normal นะครับที่สามารถใช้ตัวละครทีมเดียวนะครับ สามารถลุยได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่เป็น Nightmare นะครับ มันจะได้ตัวที่เป็นแต้มตัวนี้มากกว่า รวมไปถึงเหรียญนะครับที่แลกของในร้าน แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ Essence Shard ในการอัปเกรด Artifact นะมากกว่า แล้วก็ ข้อเปรียบเทียบระหว่างตัว Nightmare กับ Normal คือ Nightmare เนี่ยจะต้องใช้ทีมแยกกันทั้งหมด 3 ทีมนะครับใช้ซ้ำไม่ได้ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเลเวล70 นะครับ เป็นศัตรูทั่วไป แล้วก็จะมีบอส Lady Blue Eye กับบอสที่เป็นเจ้า Scarlet Witch นะครับ ก็แนะนำไว้อัพ 70 นะครับทั้งหมดด้วยกัน 9 ตัว ก็จะสามารถเคลียร์ Nightmare ที่ รางวัลมากกว่าได้
In the name of Khonshu, I bring vengeance!
อย่างแรกเนี่ยผมใช้ทีมที่เป็นทีมของทอก่อนนะครับ
To battle! You know we're on the same side, aye? Hear me, Khonshu! I am mighty! Lights out! You're about to learn the meaning of vengeance!
Thus concludes my opening. The real fun starts now. This shall be a new chapter.
By the frost of you!
จะบอกว่าระดับความยากของ Nightmare ก็ไม่ได้ แตกต่างกันมากกับ
I just hate to be on our bad side.
Normal นะ แต่ว่านั่นแหละถ้าเกิดคุณไม่ได้มีตัวละครที่อัพมาเต็มที่นะครับ 9 ตัวละครมันก็จะผ่านลำบากนิดนึง มันก็จะเป็น Lady Blue Eye Lady Blue Eye นะครับผมก็จะใช้เป็นตัว
Oh, someone's between a rock and a hard place.
ทีม Fantastic เนาะ 2 ตัวแล้วก็ เราก็ใช้ Storm อีกตัวนึงนะครับ จริงๆก็คือสามารถยืมเพื่อนได้ด้วยนะ ถ้าเกิดตัวคุณมีไม่ถึง
Okay, get scooch! That's my spot.
What? You want to take one? But I don't think so.
สำหรับ Lady Blue Eye นะครับ เวลามาเสกร่างแปลงมาก็คือใช้ตัว ค้อนนะครับ ดึงมาได้
I call the rain! Let the skies open! The wind is my weapon!
It's clobbering time!
I call the rain!
Let the sky open!
Get fire over here! Here comes the stellar go! Want a piece of me?
I call the rain! Let the sky open!
ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่จัดการไม่ยากนะครับ อาจจะตายไปบ้างนะ เพราะว่ามันเล็งตัวหลังได้
I call the rain!
See ya!
This victory is ours.
จากก็จะเป็น Scarlet Witch นะครับ อันนี้ผมก็จะมีตัวที่เหลือนะครับที่อัดของมาแล้ว
Ready for action. In position.
On it.
In position.
ไซล็อกนี่ผมเอาการ์ดที่ของตัวที่ใช้ไปแล้วนะครับ อย่างของเจ้าทองมาใช้ก็ได้ การ์ดตัวมันเอง
I fought my whole life to protect a dream.
And this battle is tailor-made for you.
Circle up! Bring 'em down!
Again.
Stay alert!
This shield's not just a symbol. I'll protect you all!
I'm right here!
I've got you!
I'm not playing.
Stay alert!
Circle up! Bring 'em down!
In the name of Dream Justice, I expunge you!
สู้กับ Scarlet Witch นะครับ ถ้าเกิดมีตัว damage เดี่ยวแรงๆก็นั่นแหละ
I've got
ถือว่าค่อนข้างสู้ง่าย แล้วก็ถ้ามี heal ซะหน่อยเนาะ
This shield's not just a symbol. I'll protect you all!
I'm right here! I'm not playing.
ตรงนี้จะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีเป้ายิง
Again.
Stay alert!
Circle up, bring 'em down.
ต้องใช้โหมดป้องกันนะครับเพิ่มเติม
Assemble!
Stay alert!
Circle up, shields up.
I've got you!
I'm right here!
Stay alert!
Shield's not just a symbol. I'll protect you all!
In the name of Green Justice, I expunge you!
I will not play. They won't be trying that again.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเคลียร์ระดับ Nightmare ของ Horror-Hurricane สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ